และที่ผ่านไปค่ะก็คือน้องๆตัวแทนจากจังหวัดนนทบุรีค่ะ ยังเหลืออีกหนึ่งโรงเรียนที่ปิ่นอยากจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมกันในวันนี้ค่ะ วงโยธวาทิตของโรงเรียนนี้เนี่ยมีสมาชิกไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ แถมยังซ้อมกันหามรุ่งหามค่ำกันอย่างเต็มที่ เห็นทีคงจะตั้งใจกับการแข่งขันในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ เป็นน้องๆจากทางตอนเหนือของกรุงเทพมหานครค่ะ นั่นก็คือโรงเรียนฤทธิยวรรณาลัยนั่นเองค่ะ โรงเรียนนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ค่ะ มีนักเรียนมากกว่า 4,000 คน และเนื้อที่มากกว่า 34 ไร่กันเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าเรื่องที่ซ้อมเนี่ยไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนเลยค่ะ เราไปชมการซ้อมของน้องๆกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะเข้มข้นสมกับเป็นตัวเต็งของรายการหรือเปล่า ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเลอพงศ์ศรีแพ่ง ชื่อเล่นชื่ออาร์มนะครับ เป็นผู้ฝึกสอนโรงเรียนฤทธิยะวนาลัย ในตำแหน่งหัวหน้าสตาฟนะครับ โรงเรียนฤทธิยะวนาลัยนะครับ เป็นโรงเรียนที่เคยส่งเข้าการแข่งขันยามาฮ่าเป็นครั้งที่3นะครับ ครั้งนี้ แล้วก็เคยผ่านการเข้าร่วมการแข่งขัน นานาชาติไทยแลนด์อินเตอร์ครั้งแรกของประเทศไทยครับผม ฤทธิยะวนาลัยของเรานะครับ เริ่มเตรียมทีมแล้วก็ฝึกซ้อมเด็กตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมต้นเดือนครับผม เป็นเวลาประมาณ 4 เดือนทั้งหมดนะครับ จุดเด่นของทีมคือเครื่องเป่านะครับ เครื่องเป่าจะมีความสามารถ เพราะเนื่องจากจะเป็นเด็กที่ได้รับการฝึกซ้อมที่ดี และมีสตาฟคอยดูแลเป็นอย่างครบถ้วน ความคาดหวังของวงก็เพื่อให้เด็กมีศักยภาพที่พัฒนาเพิ่มมากขึ้น แต่ทางวงก็ไม่ได้หวังสิ่งอะไรนะครับ นอกจากให้เด็กมีความรู้เพิ่มมากขึ้นเท่านั้นครับ ก็เด็กๆนะฮะเป็นธรรมดา ที่ต้องมีดื้อมีซนบ้างเนี่ยเราต้องใช้จิตวิทยาเข้ากับเขานะก็ทางวงนี้ก็จะไม่ทำโทษ หรืออะไรก็อธิบายเหตุผลใช้หลักและเหตุผลของการความเข้าใจการอยู่ด้วยกันเป็นพี่เป็นน้องเท่านี้ครับ ฝากโรงเรียนวิทยาวนาลัยนะครับ ก็เป็นเด็กน้องๆช่วยกองเชียร์ช่วยติดตามด้วยนะครับ
I've never been here before, didn't know
รู้สึกสนุกกับการได้เล่นเหมือนเราไม่ได้อยู่อีกโลกหนึ่ง ก็มีความสุขทำให้แบบผ่อนคลายได้
Home that smells not unknown.
ก็เวลาตีก็ทำให้แบบสนุกไปกับการเล่นด้วย แล้วก็เสียงด้วยทำให้แบบเหมือนผ่อนคลายมีความสุขได้เล่นกับเครื่องดนตรีนี้
You can do all the things.
ก็เพราะว่าอยากลองสิ่งใหม่ๆบ้าง อยากได้เจอกับ แบบเหมือนว่า ประสบการณ์ใหม่ๆบ้าง
All the things that you like to
เวลาเหมือนขนเครื่องเก็บเครื่องเวลาแบบว่า แบบความเห็นไม่ตรงกันกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า เออทำไมเป็นอย่างงี้ เพื่อนๆในวงก็อยู่เหมือนแบบครอบครัวค่ะไม่อะไรมากบางทีก็มีทะเลาะกันบ้างเหมือนคนในครอบครัว ก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างรู้สึกผูกพันกับคนในวงเนี้ยค่ะเหมือนเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มีเหมือนว่าสอนเราถ้าเราแบบเหมือนไม่ได้แล้วเขาก็จะมาแนะนำบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็บอกเขาเขาจะได้เหมือนว่ามาสอนเราให้เราเข้าใจแล้วทำให้เราแบบตีได้อะไรได้ก็ตอนแรกก็คิดว่าเขาโหดพออยู่เขาก็ เฮฮาดีแบบ อยู่ด้วยแล้วแบบก็ดีมีความสุข เราก็ไม่ได้อยากเข้าไปอะไรบ้างเราแค่หาประสบการณ์ไม่ได้แบบหวังที่จะได้ แบบเหรียญทองหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็หวังได้ประสบการณ์ไม่ได้แบบจะเอาชนะใคร ก็ฝากด้วยแล้วกัน ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดก็เราก็หวังไม่ได้แบบ เก่งอะไรก็อยากให้เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้า ตั้งแต่เวลา6โมงเช้าเลยนะครับ น้องๆวงโยทุกคนจะตื่นนอน ตั้งแต่6โมงเช้าถึง6โมงครึ่งนี่คือเวลา เก็บของทำความสะอาดที่นอนของแต่ละคนครับ และหลังจาก6โมงครึ่งถึง7โมงครึ่งคือเวลาทำความสะอาดห้องวงโยครับ แล้วก็เตรียมเครื่องดนตรีออกมาซ้อม หลังจากนั้นเราก็จะนำเครื่องดนตรีออกมาวอร์มกันถึง9โมงแล้วก็ เราจะมาแยกซ้อมเป็น section นะครับ คือแต่ละเครื่องแต่ละกลุ่มก็แยกวอร์มของแต่ละคนไป หลังจากนั้นพอประมาณ 10 นาฬิกาก็จะมารวมเป่าด้วยกันทั้งวงจนถึง ประมาณ 11:50 ครับ แล้วก็จะรวมเข้าแถวเตรียมตัวรับประทานอาหารกลางวันครับจงเวลาเที่ยง
ส่วนตอนเที่ยงนะครับ ก็จะมา พักเสร็จปุ๊บคือบ่ายโมงครึ่ง บ่ายโมงครึ่งเสร็จแล้วจะมารวมกันที่ ตึก6ของโรงเรียนยะวนาลัยนะครับ แล้วก็จะมารวมกันพวกเครื่องเป่า พอถึงประมาณ 4:30ก็จะมารวมกับ เครื่องเป่าและ pit percussion และ percussion จนถึง 5 โมง 5 โมงนี่จะตั้งแถวครับแล้วไปรับประทานอาหาร
ส่วนช่วงกลางคืนค่ะก็ ซ้อม ซ้อม drill run drill ค่ะเป็น รวมเป็น section ก่อนค่ะแล้วค่อยเป็น part เป็น part แล้วก็รวม run เพลงแล้วก็ drill ค่ะ แล้วก็ รับประทานอาหารว่างแล้วก็ซ้อมต่อ ก็เข้านอนค่ะ
ช่วงแรกนะครับที่เข้ามาก็รู้สึกว่าหนักพอสมควรนะเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่แบบว่าไม่เคยได้ทำกันมาเลยคือเริ่มจากศูนย์จนถึง100อะครับก็เราตอนแรกๆเข้ามาถามว่าหนักไหมก็หนักหนักช่วงหนึ่งอะครับแต่ว่าของอย่างงี้คืออย่างที่หนึ่งดนตรีคือมันอยู่ที่คนอะครับว่าคนชอบหรือเปล่าถ้าคนชอบเราก็ถามว่าเขารักเรื่องดนตรีจริงหรือเปล่า ถ้าเรารักเรื่องดนตรีจริงเราก็ต้องพยายามซ้อมปรับตัวเพื่อให้เข้ากับทั้งวงได้อะครับแล้วก็ส่วนเรื่องเพลงเรื่องอะไรทุกอย่าง เราก็ต้องมาดูกันอีกทีครับแล้วก็เรื่องช่วยกันปรับอะครับถามว่าหนักไหมก็หนักครับช่วงแรกจนมาถึงปัจจุบันนี้ คนที่ไม่ชอบเรื่องดนตรีก็ออกไปบ้างก็มีครับส่วนที่อยู่ได้ถึงปัจจุบันนี่คือคนที่ ชอบดนตรีอะครับ
เคยค่ะแต่ก็เคยเพราะว่าตอนแรกๆเข้ามาค่ะ ปรับตัวเข้ากับรุ่นพี่ไม่ได้จากไม่เป็นอะไรเลยรุ่นพี่ก็สอนแต่พอมาก็รุ่นพี่ก็สอนจนเป็นแล้วก็แบบ คือใจมันรักมันผูกพันน่ะค่ะเลยอยู่ได้อยากแข่งเป็นประสบการณ์ชีวิตของครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆสนุกดีอะค่ะ
เข้ามาใหม่ๆตอนแรกทำไม่ได้ครับ โดนกดดันจากพี่ๆต่างๆซึ่งตอนนี้ณปัจจุบันก็ โอทำได้แล้วครับโอเคขึ้น ต้องพยายามปรับตัวเข้ากับดนตรี ปรับตัวให้ได้ครับซึ่งสามารถดนตรีนี่สามารถใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ ไม่ดีกว่าเอาเวลาไป เสพยาเสพติดหรืออย่างอื่นได้ครับ
ปัจจัยหลัก ที่จะ ให้ประสบความสำเร็จนะครับผมว่าคือการ รักเกี่ยวกับเรื่องดนตรีเพราะว่าการรักเกี่ยวกับเรื่องดนตรีคนหลายๆคนมารวมกัน ชอบในสิ่งอย่างเดียวกัน ก็จะทำให้กลายเป็นพลังแล้วผลักไปสู่จุดมุ่งหมายของการแข่งขันนะครับ และการแข่งขันนี้เราไม่ได้หวังต้องการเป็นที่หนึ่งแต่เราต้องการให้เป็นประสบการณ์ชีวิตของคนทั้งวงครับผม
ของหนูก็คือความพยายามค่ะคือทั้งวงอยากตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าเราอยากแข่งเราไม่ อาจจะไม่ชนะแต่ว่าขอให้ได้แข่งร่วมทุกข์ร่วมสุขกันค่ะ
ส่วนผมนะครับ ผมว่า ความสำเร็จ นี้ คงจะต้องทั้งวงต้องช่วยกันครับ มันเป็นความมุ่งมั่นความตั้งใจของคนทั้งวง และ เป็นส่วนหนึ่งของในชีวิตของคนทุกคนที่มาร่วมอยู่ในวงโยธวาทิตของโรงเรียนนี้ ครับ
จริงๆแล้ว color guard ไม่ใช่ เครื่องประดับของวงโยค่ะ แต่เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของวงโย นอกจากเสียงเพลงและยังมีการแสดงของวงโย color guard ก็ไม่ใช่แบบ เป็น เครื่องประดับ แต่เป็นการเอาคนหลายๆคนมาเล่นรวมๆกันให้เป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ
และ Color Guard ก็ไม่เล่นกันง่ายๆนะคะ เพราะว่าต้องใช้ความสามัคคี ความพร้อมเพรียงจากคนหลายๆคน ที่เล่นธงหลายๆธงให้มาเป็นธงหนึ่งเดียวค่ะ
สิ่งสำคัญของ Color Guard คือการเล่นตามคอนเซปต์ของแต่ละโรงเรียน ในการแข่งขันค่ะ
4 5และ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6
จบเล็กได้นะ
7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2และ3
เขาอะน้อง
4 5
อยากจะบอกว่าเราตั้งใจมาก เราขอแค่เข้ามาแข่ง เธอเจอเราแน่